สวัสดีครับ คลิปต่อมาครับสำหรับการติดตั้งตัว cap กับด้ามไม้ครับ ซึ่งวิธีการติดตั้ง cap เนี่ย แอดมินยูเอง ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าการติดตั้ง cap เนี่ยเป็นเหมือนการแค่ติดตั้งวิธีชั่วคราวสำหรับ แค่ คนที่มี 2 ไม้ ไม้แรกอาจติดกับ hood ไม้ที่ 2 ติดกับ cap เพื่อเป็นการตีทดลองตีชั่วคราวนะครับผม แต่โอเคไม่เป็นไรครับ บางคนอาจจะชอบติดตั้งแบบ cap มากกว่า ตัว cap ที่ให้มาจะเป็นลักษณะนี้ครับ cap นะครับ แต่ การติดตั้ง cap เนี่ยแอดมินยูไม่แนะนำเท่าไหร่กับ ตัวกาว2หน้าที่มากับทางกล่องทางโรงงานนะครับ เพราะว่าความแน่นหนาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันแอดมินยูเลือกใช้กาว2หน้าของ ยี่ห้อนี้ครับ เขาจะระบุไว้ว่าแรงยึดติดสูง และชนิดใสนะครับผม วิธีการก็ง่ายมากเช่นเดียวกันครับ เมื่อซื้อมาเรียบร้อยแล้วแอดมินยูก็แค่ แกะออกมาจะเป็นกาวแบบนี้นะครับ สำหรับไม้แบตก็ด้านท้ายของไม้แบตครับ กาวเนี่ยมันทำงานของมันง่ายอยู่แล้วแค่ ดึงออกมาปั๊บติดตั้งกับตัว cap ครับ ดึงอีกด้านหนึ่งออก แหมกาวมันติดแน่นจริงๆแอดมินอยู่ต้องขออภัยไม่มีเล็บด้วย สักครู่นะครับ มินยูทำให้ดู เห็นไหมครับว่ามันแน่นมากมาย เดี๋ยวแอดมินยูขออนุญาตขอตัวช่วยแป๊บนึงนะครับ สักครู่สักครู่ อันนี้ครับด้ามไม้คือด้ามไม้แบบปกตินะครับไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ด้ามไม้เนี่ยจะค่อนข้าง มีขอบนิดนึงก็จะติดตั้งง่ายกว่า ยี่ห้ออื่นๆนะครับผม เดี๋ยวให้ผู้ช่วยแมนยูจับกล้องให้ก่อนนะครับ จากนั้นมาครับ แค่ นำตัว แคปครับติดตั้งกลับไปกับตัว ฐานไม้ครับ แค่นี้เองครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าการติดตั้งแบบแคปเนี่ยเป็นการติดตั้งแค่ชั่วคราวดังนั้นเนี่ยความหนาแน่นไม่เท่ากับฮูดแน่นอนอย่างที่2ครับที่แอดมินยูแนะนำคือตัวกาว2หน้าท่านอาจจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้แต่อยากจะให้มีความหนาของตัว กาว2หน้าค่อนข้างหนานิดนึงเนื่องจากว่า ตัว ด้ามปลายไม้ครับผม กับตัวขอบเนี่ยมันจะมีระยะห่างพอสมควรดังนั้นเนี่ยการติดตั้งตัว กาวเทปกาวเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัว cap กับตัวด้ามไม้เนี่ยไม่สนิทถึงกัน อาจจะทำให้หลุดได้ง่ายขึ้นครับ จากนั้นมาแค่ติดตั้งตัว Usense เข้าไปตามลูกศรนี้ครับ เห็นไหมครับ ลูกศรนี้ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไป เสียบโป๊ะ การติดตั้งที่ถูกต้องนะครับ คือ Usense จะต้องแนบสนิทกับตัว cap ครับ เห็นไหมครับ จะต้องไม่เผยอเนาะ บางครั้งบางท่านเนี่ยใส่ Usense เข้าไปแล้วตัว cap เนี่ยเผยออยู่สองข้างไม่ล็อกลงพอดี ก็จะทำให้ตัวล็อกเนี่ยบางครั้งตีๆอยู่อาจจะหลุดได้นะครับ ทีนี้วิธีการแกะออกก็ง่ายได้เช่นกันครับ ต้องพยายามห่างถ่างตัวขาออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกมาครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูรีวิวการใช้งาน Usense กันครับว่าใช้งานได้ง่ายแค่ไหนโอ้โอไม่ยอมตัด